Dusty Trip อัปเดตแล้วน้องรักรอบนี้มีการเพิ่มสถานที่ใหม่ในทะเลทรายเป็นร้านไอศครีมมีบอสใหม่เป็นบอสพนักงานเก่าของร้าน แล้วก็มีภารกิจใหม่เห็นหลายคนบอกว่าอยากได้ให้มันแบบมี quest ที่ปลดล็อกอาวุธบ้างรอบที่เขาจัดมาให้แล้วเป็นปืนเยือกแข็งนะ แล้วก็มีการปลดล็อกรถใหม่ชื่อว่า Black Mirage เป็นรถล่องหนที่สมบูรณ์แบบ รวดเร็วแล้วก็กอบกู้โลกแปลกๆนะรถกอบกู้โลกเหรอ ปืนอัปเดตใหม่ปืนไอศครีมไว้สำหรับยิงไอศครีมและเปลี่ยนศัตรูของคุณกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง น่าอร่อยบิงซูใช่ไหม UFO สามารถปล่อยลำแสงอัตโนมัติแล้วก็อันตรายมากขึ้น Deadly Beam เหรอน่าสนใจแฮะคำนี้ นอกนั้นก็เป็นการแก้บั๊กพวกบั๊ก quest ไข่ที่มันไม่ตกทั้งหลายเฮ้ย นี่เหรอ คุ้นๆป่ะน่ะ Black Mirage OP ด้วย ความรู้สึกมันเหมือน เจ้านี่เลย แบทโมบิล นี่มันรถแบทแมนนี่หว่า แบทโมบิล อย่างนี้เราก็จะกลายเป็นแบทแมนสินะ รู้สึกเริ่มมารถจากหนังมาใส่ด้านไหนด้านหน้า แบทโมบิลขับเคลื่อนล้อหน้าใช่ไหม เด็กยุคนี้ไม่น่ารู้จักแบทแมนกันเท่าไหร่หรือเปล่าน่าจะรู้จักแต่พวกสไปเดอร์แมนไอรอนแมน อันนี้คือฝาท้ายเหรอ ไม่ใช่ประตูเหรอโอ้ประตูจริงด้วยเฮ้ยเรานั่งอ่ะโอ้นั่งเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแจ๋วเท่เท่ทุกคนเฮ้ยประตูเท่เฮ้ย อันนี้ไม่มีฝาท้ายเหรอ ฝาท้ายเอ้า แล้วฝาท้ายหายไปไหน มันควรจะมีฝาท้ายมาให้นะ ไม่มีงั้นเหรอเฮ้ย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 โอ้เรานั่งก่อนแล้วเราค่อยปิดอ่ะฮะ ฝาท้ายเฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว คันนี้จับได้ไหม ไม่ได้แฮะ นี่ฝาท้ายฝาท้าย ฮึบ โอเคฝาท้ายเรียบร้อยประมาณนี้ประมาณนี้ฝาท้าย ดูดีอยู่ หวังว่าประสิทธิภาพของแกจะเหมาะกับการที่เป็นรถกู้โลกนะเว้ยเฮ้ยเพื่อน และไม่ต้องถามชื่อเลย เราจะใช้ชื่อของมันเลยนั่นก็คือ แบทโมบิล ชื่อมันก็ดีอยู่แล้วเราจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะโอ้แต่รถมันสูงอ่ะมันมองจากมุมนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวขอลองก่อนลองขับนิดนึง สตาร์ทฟังเสียงหน่อย นั่งได้2คนโอเคมีไฟหน้าไหม มีนี่ไงมีตรงนี้เป็นไฟหน้าโอ้โหเฮ้ย เท่อยู่นะเนี่ยทำเล่นไป ฮึบ เฮ้ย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 เสียงเครื่องมันดีอยู่นะ เวลาออกก็เปิดด้านบนโอเค อ๋อประมาณนี้โอ้โห คือถ้าซอมบี้ขึ้นหลังคานี่คือจบเฮ้ยมันเปิดไฟอะไรของมันอะ มันไม่ได้เปิดไฟ หน้ามันเปิดไฟฉุกเฉินเหรอ มันมีไฟฉุกเฉินด้วยเหรอรถคันนี้ เป็นไฟฉุกเฉินใต้รถแฮะแปลกๆ ไปวัดใจกันดีกว่าเราไม่เอาอะไรไปเลย ไปตามหาบอสไอศครีมกัน มาโหยเสียงตอนสตาร์ทนี่คือแบบเหมือนยานอวกาศอะค่อยๆแบบวูดขึ้นไป มาอันดับแรกเราต้องดู limit ก่อน เรื่องโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าทัศนวิสัยแย่มากเลยอะ มองถนนยากมากเลยครับทุกคนครับ รถคันนี้โอ้โหแต่ว่าด้านข้างกว้างอยู่นะนี่ไฟในรถ โอเค อันนี้ปิดเปิดปิดเปิดเปิดปิดเปิดอันไหนเปิดไหนปิดวะ ฮึบโอ้โหโอ้โหรถพลิก รถพลิกคว่ำ น้องบอกไม่ใช่รถพลิกพี่มันรถแบทแมนโอเค จริงๆนะ มองยากมากเลยมองแทบไม่เห็นบ้านเลยอ่ะแล้วก็ มือบัง มือบังอีกแล้วจะมองเห็นเลขไมล์ไหมโอเคต้องต่อขวาต่อขวาเพื่อดูหน่อย176 180 180 200 210 220 204 205โอเค206 207 208โอเค ความเร็วได้อยู่300 300เฮ้ยพายุไม่กลัวทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว ประมาณ330แล้วตอนนี้330 335 340 limit หรือยัง limit แล้วนะประมาณ337เมื่อกี้ แล้วก็เครื่องดับเลย น่าจะ limit ประมาณนี้ โอเคโอ้โหทัศนวิสัยมองยากมากเลยครับผมคือตัวเราน่าจะเตี้ยกว่านี้อีกหน่อยนึงอ่ะมันมองยากมากเลยอ่ะ เอาจริงมองไม่เห็นแทบไอ้ทางข้างหน้านี่คือแบบ แคบมากเลยแบบที่จะมองเห็นอ่ะไอ้หน้ารถก็บังหลังคาก็บัง แต่ความเร็วก็โอเคอยู่นะแต่ไม่ OP เท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าเฮ้ย เราลืมดู ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไป 5,000 เป๊ะเราดับเครื่อง เราบวกลบทุกอย่างแล้วเราหาร5โอเคไหม ไม่ยากหลักการเดียวกันเราแค่หาร5เพิ่ม ว่าแต่ร้านไอศครีมนี่อยู่ที่เมตรที่เท่าไหร่ตอนนี้ใครอยากทำ quest ได้รถอะไรเขาแก้ bug ให้แล้วก็รีบกลับไปทำกันนะ เดี๋ยวจะแบบเฮ้ยพี่เขาเอา quest ใครออกเขานั่นนี่ออกเดี๋ยวไม่ได้รถ เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจกันทีหลังนะครับผม เอาจริงนะนี่ผ่านบ้านมากี่หลังแล้วไม่มั่นใจเลยคือมันไม่เห็นอะ เดี๋ยวจะดับเครื่องให้ตอน 5,000 เป๊ะนะแล้วเดี๋ยวหาร5น่าจะง่ายที่สุดแต่ควันมันก็ไม่ได้ขึ้นนะแต่เครื่องยนต์ดับแฮะ มันน่าจะร้อนสะสมแหละคิดว่า เราจะเห็นอยู่ใช่ไหมไอ้บอสเนี่ย ไม่น่าพลาดนะ อันนี้เราก็เห็นอยู่ โอเค 4,700 4,800 4,900 โอเค ชะลอเลยชะลอเลย ชะลอชะลอ 5,000 ดับเครื่องแล้ว นี่ดับเครื่องแล้วนะดับเครื่องแล้วนะ โอเคไปเช็คก่อน โอ้โหขับอย่างเดียวเลย น้ำมันรูน้ำมันอยู่ไหนก่อน รูน้ำมัน <laughs> ลืมเติมเองก็ลืมเอง มันหายไปแค่ 0.9 เองเหรอ 0.9 ถ้าหาร 5 มันจะเท่ากับว่าหายไปแค่ 0.1 เองนะที่ 1,000 เมตรอ่ะ โห เฮ้ยงั้น OP แล้วประหยัดประหยัดน้ำหายไป 0.1 ไม่ต้องคิดแล้วครับประหยัดสุดๆน้ำมันเครื่องหายไป 0.2 ประหยัดสุดๆเลยครับ แต่ขึ้นรถยากมากเลยครับ มา ได้เวลาที่เราจะต้องไปสะพาน โหขับยากมากอ่ะ คือทัศนวิสัยมันมองยากมากเลยครับ ครับจาน ครับจานไปได้ไหมครับจานไปไม่ได้ครับ ล้อติดไหมก็ล้อตกครับ ขอดูก่อน เฮ้ยไม่ได้ติดแล้วก็ไม่ได้ตกด้วย ติดโอ้โหติดด้านข้างเครื่องเหรอ เฮ้ยมันไม่ตกเลยนะแต่ทำไมมันไม่ไปเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลองใหม่ดิ ถ้าเราเปิดอันนี้วิ่ง น่าจะสบายกว่าหรือเปล่า คือรถไม่ไปแล้ว เอาเฮ้ย เอา แย่แล้วทุกคน แล้ว รถมันผลักไม่ได้ด้วยดิ เอาไงดี ไม่มีของที่ปาได้ด้วย แต่รถไม่ได้ตกเลยนะ แล้วทำไมมันไปไม่ได้เนี่ย ติดข้างๆนี่เหรอ รถไม่ได้ตกแน่นอนเนี่ยดูล้อได้เลยนี่ล้อนี่อยู่นี่ ล้อนี่ก็อยู่ตรงนี้ ล้อหลังยังอยู่บนสะพาน แต่รถไม่ไปรถติดบั๊กฮะทุกคน ไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้ไหม ไม่ได้เหมือนเดิม คือเมื่อกี้เนี่ยมันติดบั๊กแบบไม่น่าติดได้อะทำไมไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่รอบนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ ถือว่าไปเทสความเร็วรถกันแล้วกัน แต่ว่ารถมันประหยัดมากเลยนะเท่าที่เราลองเนี่ย คือประหยัดทุกอย่างทั้งน้ำมันเครื่องทั้งแก๊สทั้งหม้อน้ำมันก็ OP แหละมันประหยัดดี แต่ไม่ชอบทัศนวิสัยของมันเลย แล้วประตูหลังหายไปอีกแล้ว ฝาประตูหลังหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย รอบนี้เราน่าจะต้องพกกล้วยติดไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าเอานี่ไงนี่ไงนี่ฝานี่ไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรถแบบขยับไม่ได้อีก หวังว่ารอบนี้จะไม่ติดบั๊กเฮ้ยแต่ล้อเดิมของมันก็เป็นล้อใหญ่อยู่นะเนี่ย เห็นปะ นี่ใหญ่เท่ากันเลย เนี่ยเท่ากันเป๊ะ แต่เดี๋ยวลองดูว่าจะต่างกันไหม เมื่อกี้คือรถไม่ได้ตกแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แต่ไม่รู้ว่าติดอะไรจริงๆไม่รู้ว่าติดข้างๆของรถหรือเปล่า เดี๋ยวรอบนี้เติมน้ำมันไปถังเดียวพอแล้วก็เดี๋ยว จะไม่ลืมจอดให้ที่ 1,000 นะว่ามันกินไปเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ถ้าเราไม่ใส่หลังคา ถ้าเราไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ได้แล้วเหรอเอาออกอะเอาออกโอ้ยมันจมอะเอาไม่เป็นไร นั่ง อย่างนี้ดีกว่า ทัศนวิสัยดีขึ้น โอเค อย่างนี้ขับง่ายกว่าโอเคเราไม่ต้องใส่หลังคาดีกว่านะ ความเร็วก็ไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่รู้สึกจริงๆ200เมื่อกี้200อะไรนะไอ้337ใช่ไหม อันนี้เปลี่ยนเป็นล้อโต เดี๋ยวลองดู260 208 300เฮ้ย297 300 305 310ดับเครื่อง328โอเคเมื่อกี้328นี่ดับเครื่องแล้วนะ ที่ 1,000 นี่เราดับเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว โอ้แต่ลมมันแรงลมมันแรงแล้วลมมันแรงด้วยไง ดึงเบรกมือก่อนดึงเบรกมือก่อน save โอเคอยู่ตรงถนนอยู่ โอเคเราถอดอันนี้ทิ้งไปเลย หลังคาไม่เอาแล้ว น้ำมันเอาเฮ้ยลืมปิด โอ้ my god หายไป 0.6 เลยน้ำมันลืมปิด แล้วสะดุดกลิ้งล้มไปทีนึงไง เอาใหม่ไม่เป็นไรเราเติมให้มันเต็ม9 9.1 ด้วยเอาเกินอีกโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยนั่งรถไม่ได้ เฮ้ยไม่มีหลังคามันไม่ให้นั่ง โอ้ my god แล้วก็อ่ะงั้นติดหลังคาไปไว้เหมือนเดิมก็ได้อ่ะ เดี๋ยวดูหม้อน้ำก่อนเนี่ย 0.1 น้ำมันเครื่อง 0.1 ดีรถคันนี้ประหยัดแน่นอน ใครอยากได้รถประหยัดและอยากได้รถแบทแมนเท่ๆ จัดไปฮะ ตอนนี้ 9.1 นะที่ 1,600 เมตรไป เดี๋ยวดูกันว่าที่ 2,600 เมตรก็คือ 1,000 เมตรเหมือนเดิมน้ำมันหายไปเท่าไหร่ ไรอะ อ๋อที่ตั้งแคมป์แหม ว่าแต่ซอมบี้ใหม่ไม่เจอเลยอะ เมื่อไหร่จะได้เจอกับเขาบ้างก็เจอไปแล้วแหละตรงที่บ้านเกิดอะเราเจอไปแล้ว แต่หมายถึงระหว่างทางแบบตามทางอะเครื่องบินตกอ๋อ 2004 2005 2006ดับเครื่องเรียบร้อยดับเครื่องแล้วนะฮะตอนนี้ เราต้องทำการหาชนอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการหยุดรถไม่ก็ดึงเบรกมือ ปึ๊บดีนะดึงเบรกมือแล้วมันไม่ดิฟอะนี่ถ้าเป็นรถคันอื่นนี่มันดิฟไปเลยเนี่ย ปรับมา น้ำมัน หายไปประมาณ 0.2 ไม่ค่อยผิดจากที่คาด ที่เราคาดการไว้ประมาณ 0.18 นะหาร 5 ก็ประมาณ 0.2 นี่แหละเฮ้ย เราวิ่งมา 9.1 ก็ 0.3 ดิ หายไป 0.3 แฮะแต่น้ำมันไม่ได้กินเยอะจริงๆ น้ำมันสบายๆเอาเป็นว่ารอบนี้อย่าบั๊กข้ามสะพานไม่ได้พอปิดสนิทโอเค เอาล่ะเจ้าบอสไอศครีมแกอยู่ไหน ฉันอยากเห็นหน้าแกเหลือเกินเจ้าบอสไอศครีมแกจะหน้าตาเป็นยังไง แกจะหล่อเหลาหรือว่าแกจะแก่งากกันนะ แต่คืออย่างนี้ถ้าเราโดนยิงนี่ก็คือเขา headshot ใช่ไหม เราจะร่วงตายทันที โอเค 5,000 แล้วดึงเบรกเบรกก่อนเบรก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 ชะลอหน่อยชะลอดีมากดีมาก ค่อยๆไปเพื่อนค่อยๆไปโอ้ยโอเคโอเค ไหลนะไหลนะต้องไหลติดอีกแล้วเนี่ยติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วติดด้านข้างรถนี่แน่ๆเลย แสดงว่า hitbox มันไม่ตรงเหรอ นี่ล้อยังไม่ตกเลย เฮ้ยเราลืมเอาของติดมา เราต้องหาทางถอยก่อนละ แล้วเราต้องไป ฝั่งนี้จะได้ไหมเนี่ยระยะล้อมันได้อยู่ไหม ฮึบถอยมาก่อนถอยมาก่อน ติดอีกแล้วทั้งที่มันไม่น่าติดเลยอ่ะ ก็ขับตอนขับมามันคือมันขับปกติเลย มาเบียดซ้ายหน่อย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ต้องเบียดซ้ายนิดนึงเบียดซ้ายนิดนึงให้ล้อตกไปนิดนึง โอ้เหมือนว่ามันจะเบียดไอตัวข้างๆรถที่มันเหมือนมันไปพ่นอ่ะ มันติดเลยอ่ะเมื่อกี้ ไอศครีมเราต้องรับ quest หรือเปล่า อาจจะไม่เดี๋ยวต้องดูก่อน เอาละฮะ324 325ยังไง330 337 339 300เหมือนจะดับเหมือนเครื่องดับไปแล้วฮะตอนนี้ โอเคนี้ quest ของรถ ยิงร้านเหล้าโอเคสวัสดีฮะท่านตาท่านยายความเร็วเท่ากันนะ337 339ประมาณนี้ แสดงว่าล้อมันไซส์เดียวกันแล้วก็คือความเร็วเท่ากันเลย งั้นเราก็ใช้ยางอะไรก็ได้ทุกคนไม่มีผล เฮ้ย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 มืดเหรอ มืดหรือสุริยุปราคาเดี๋ยวมองไม่เห็น เฮ้ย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 เปิดไฟหน้า รถไม่มีไฟหน้าไว้ ดึงไปมือก่อน เฮ้ยมืดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า เฮ้ยรถไม่มีไฟหน้าทุกคน รออย่างเดียวสุริยุปราคาทำไมสุริยุปราคาเวอร์ชันใหม่มืดเหลือเกินอ่ะ โอ้โหมืดใจก็คนตาบอดอ่ะค่อยๆสว่างแล้ว ไฟหน้าก็ไม่มีโอ้โหนี่ไงถึงว่าทำไมเจ็บเหมือนมันจะบั๊กถอยรถไม่ได้ ถอยรถไม่ได้ เราน่าจะต้องหาอะไรแปะรู้สึกเราจะเอาปืนเชือกมาอยู่นะ โอเคมีปืนเชือกปืนเชือกนี่เคลี้ยงได้ไหมเคลี้ยงแปะเอาเฮ้ย เคลื่องไปทางนี้แล้วกัน กันไปไกล เฮ้ย เอ้ยหยุดส้มหยุดแสดงว่าตอนที่อยู่บนสะพาน มันอาจจะติดบั๊กถอยบั๊กอะไรสักอย่าง โอเคไป เดินหน้าต่อได้ ดูเหมือนว่ารถยังมีบั๊กนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบถ้าใครเป็น fanboy ของแบทแมน จัดเลยฮะ ถูกใจคุณแน่นอน เอาล่ะบอสนี้เราจะผ่านมันไปอย่างว่องไวแล้วกันนะเราฆ่ามันบ่อยแล้วมันไม่เคย drop อะไรให้เราเลย เราไปตามหาบอสไอศครีมสุดที่รักของเราดีกว่า บอสนี่น่าจะอยู่สักประมาณถ้าเดานะเดาแบบยังไม่รู้เลยนะประมาณ 13,000 อะ ถ้าให้เดา เหตุผลก็เพราะว่ามันน่าจะต้องผ่านลังโจรไปก่อน แล้วถึงควรจะมี เพราะไม่งั้นมันน่าจะซ้ำซ้อนกันเกินไป 8,000 อีก 2,000 มาก็เป็นลังโจรละ เพราะจริงๆ เนื้อเรื่องฝั่งทะเลทรายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าอยู่แล้วด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันอยู่ๆก็มืด ไม่ดีเลยอ่ะอยู่จะมืดจะมืดก็มืดอ่ะ เบรกหน่อยเบรกหน่อย รถมันโหมองยากมากเลยแบบ มันเตี้ยทัศนวิสัยไม่ดีเลย แบทโมบิลนี่เราน่าจะไม่ค่อยได้เอามาขับเลยอ่ะถ้าจากสภาพเนี้ย รู้สึก Future Car ที่เอามาจาก Back to the Future รู้สึกมันกว่าสนุกกว่า แถมดูว้าวด้วยรถมันลอย รู้สึกตอนนี้เริ่มกลายเป็น map ขายรถจริงๆจังๆแล้วทุกคน เริ่มมารถจากหนังมาขายอีกหน่อยน่าจะมีรถจากเกมมาขายด้วยอะ AE 86ก่อนเลยคันหนึ่งถ้ามาจากการ์ตูน แต่รถมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็ชิวๆขับไปได้เรื่อยๆขับถึงบอสตอน 25,000 อะไรแน่นอนสบายๆเลยแต่ แค่ทัศนวิสัยมันแย่ ไฟหน้าไม่มี แล้วกลางคืนก็เริ่มกลับมามืดเหมือนเดิมแล้วด้วย ควรจะมีไฟข้างทางไว้ให้เรานะ อันนั้นอะไรลงรถโอเค แต่สิ่งที่อยากได้มอไซค์ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน แลดูท่าว่าเราจะแย่เพราะว่าเรายังไม่ได้แวะกินอาหารอะไรเลย เฮ้ยเราต้องแวะห้องน้ำแอบดูผู้หญิงแอบดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำก่อนจริงๆไม่ดีนะทุกคนห้ามลอกเลียนแบบโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะทุกคนเข้าใจใช่ไหม และโปรดเชื่อฟังผู้ใหญ่ที่เอาเครื่องกรองมาลองน้ำกิน อาหารอยู่ไหนอาหาร เฮ้ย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 ตกใจ สวัสดีบับสวัสดีพี่อันโว้ นายจะทำอะไรฉันได้เพี้ยน นี่ฉันมีกล่องให้นาย ฉันมี พัดลมให้นาย นายจะทำอะไรฉันได้อ่ะ มีแค่แอปเปิลลูกเดียวก็กินได้ลูกเดียวก็กินทำไมจะไม่กินอ่ะ อุ้ยของกินน้อยจังอ่ะ อุตส่าห์เป็นสถานที่ที่ใหญ่ขนาดนี้เอ้ยค่ะขอตังค์ก่อน เอ้ยอย่ากัดฉันสิ ฉันแค่ต้องการเฮ้ยขึ้นไม่ได้ ฉันแค่ต้องการอาหารเอง ทำไมอาหารมันน้อยจังห้องน้ำโอ้โหออกตัว แรงออกตัวช้าทำไม่มี บอสใหม่อยู่ไหนเฮ้ยจะ 13,000แล้ว ก็เป็นการเดาของเราล้วนๆนะ เฮ้ย quest เดี๋ยวเจอ quest เล่าเมื่อกี้ที่ 12,000 นั่น quest โอ้นี่คือ quest ร้านไอติมเหรอ สวัสดีคุณพนักงานร้านไอติมโอ้ ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วว่าพวก mutant นะมันยึดร้านไอศกรีมของฉันไป เหรอเพื่อนได้เลยเพื่อน เดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้นะ เอาละดูท่าว่าเราน่าจะสัก14,000 13,000 14,000แถวนี้แหละ ไหนหน้าตาบอสใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ กล้ามาห้าวหาญทำร้ายผู้คนในดินแดนแห่งนี้เออ13,000ไม่มีนะ งั้นน่าจะราวๆ14,000ไม่น่าเกิน15,000นะ ใช่นี่ไง13,500เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเฮ้ยนี่มันแคมป์โอ้โหพลาดอีกแล้ว สายตาคนแก่น้องรักต้องเข้าใจพี่กันนิดนึงอ่ะ นี่ปะนี่ไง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  ร้านไอศครีม ไอศครีม อกหักน้ำตาไหล ใจเย็นๆ เอาละเราถึงร้านไอศครีมโอ้โห เฮ้ยมันโดนโอ้นี่ไง mutant ใหม่ เต็มร้านเลย นี่คือร้าน ไอศครีม เอาละ ได้เวลาที่ฉันจะต้องหาอาวุธก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งขี้โกงวิ่งออกมาด้วยเฮ้ย เราเอาแบบรวดเร็วนะทุกคนน่าจะมีปืนนี้ เฮ้ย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 ฝนตกเหรอ เฮ้ยไม่เอาฝนตก ไม่เอาฝนตกแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนเราต้องหนีฝนก่อนโอ้โหฟ้าผ่าข้างตัว ฟ้าผ่าเปี้ยง ฟ้าผ่าเปี้ยงฟ้าผ่าเปี้ยง ให้ตัว ให้ตัวฟ้าผ่าเปี้ยงให้ตัว เป็นไงเราให้ตัวฟ้าผ่าเปี้ยง แล้ว โอ้ยฟ้าผ่าเปี้ยงให้ตัวฟ้าผ่าเปี้ยง อย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยฟ้าผ่าเปี้ยงโอ้ เมื่อไรฝนจะหยุดวะเฮ้ย โอ้ยฟ้าผ่าข้างหลังอีกแล้วสยองขนลุกขนพอง ทำไมฟ้าสนุกอะไรนักตา โอ้ยผ่าข้างๆตัวตลอดเลย เอาละเราอสูร เชิญพวกแกออกมากันได้แล้ว ฉันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเตรียมเครื่องหินโอ้มันเตรียมเครื่องหินใส่ไว้เฮ้ย ใครจะไปยอม โอ้นี่ mutant ระเบิดแล้วเมื่อกี้เฮ้ยตายไปก่อน เมื่อกี้ไม่ทันเห็นหน้านี่เหรอ mutant ระเบิด ไหนดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยเฮ้ย ปะโถเอ้ยนี่เหรอ mutant ระเบิดโอ้ระเบิดแล้วหน้าดำปิดปีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เหรอบอสไอติม โอ้บอสไอติมยิงไอติม บอสไอติมยิงไอติมดูมันยิงไอติมใส่เรา โอ้ยเป็นลุงแก่ๆอ่ะ แล้วบอสเป็นแค่ลุงแก่ๆคนนึง อย่างที่เขาบอกจริงๆอ่ะบอสเป็นพนักงานเก่าของร้านไอ้บ้าเอ้ยมันมีวิ่งใส่เราด้วยเฮ้ยเฮ้ยไอติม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 ไอ้บอสไอ้บอสตายไปไอ้บอสโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนใหม่ปืนใหม่ปืนใหม่ Only you นี่คือปืนใหม่เหรอ นี่คือปืนใหม่สินะ เอาละปืนใหม่ของแกเสร็จฉันแล้วเพื่อน ฉันขอเก็บมันเข้ากระเป๋าก่อนเลย ก่อนที่มันจะหายไป เดี๋ยวเราจะลองเอามันไปยิง สักตัวหนึ่งว่ามันจะกลายเป็นน้ำแข็งไหม ตามที่เขาบอกคือมันจะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหม แต่ก่อนเราจะไปเราต้องค้นหาในร้านก่อน เฮ้ยแต่เราอยากลองกลับไปส่ง quest ดูอะเขาอาจจะดีใจก็ได้นะไม่มีของกินให้เลยเหรอ นี่คือฉันหิวมากเลยนะ แต่จริงรู้สึก quest ที่ทะเลทรายเนี่ยไม่ต้องวิ่งกลับไปส่งนะมันเข้าตัวเลย แต่แค่อยากลองกลับไปรู้ไปคุยดูอะว่า เขาจะมี reaction พี่เปลี่ยนไปไหม เขาอาจจะรู้สึกดีใจก็ได้โอ้โหเนี่ยรถมันเหมือนรถมันติดอะตอนจังหวะที่แบบขับเคลื่อนออกตัวจังหวะแรกอะจริงๆ เดี๋ยวเราต้องแวะหาอะไรกินก่อนนะทุกคน หิวมากเลยวันนี้หิวมากๆมากๆเลย โอ้บอสใหม่ แล้วก็พวก mutant ใหม่ๆมากองรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย ต้องถามว่าดีไหมก็ดี เราก็ได้รู้แหล่งว่าเฮ้ยเราต้องมาตรงนี้เพื่อจะเจอ mutant ตัวใหม่ๆไง เราไม่รู้เขาแก้ bug ให้มันขาย mutant ใหม่ได้หรือยัง เอาล่ะได้เวลาที่เดี๋ยวขากลับค่อยมาแวะยัง เราขอไปดู quest แป๊บเดียว ง่ายคุณเจ้าของร้านอยู่ไหนวะ <laughs> คุณเจ้าของร้านเอาละฉันปามาเรียบร้อยแล้วโอ้ นี่เลยฟรี choco mint choco mint ไอศครีมฟรี for ทุกคนเขาว่า แค่นี้เหรออารมณ์ดีใจของแกมีแค่นี้เองเหรอ ปึ๊บเนี่ยรถไม่ไปอีกแล้วดู เอ้ยรถขับเคลื่อนไม่ออกอีกแล้วเป็น bug ที่แปลกๆดี เอาล่ะได้เวลาที่เราจะลองปืนไอศครีมสีชมพูของเรากันแล้วไปดูซิว่ายิงออกไปแล้วมันจะกลายเป็นยังไง เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งยังไงเราจะสามารถหยิบกินได้ไหม แต่ตอนนี้ฉันต้องหาของกินก่อนนะเพื่อน เอาละอาหาร เยี่ยมเอ้ยอิ่มท้องขึ้นมาหน่อย พิซซ่าพิซซ่า ฉันคือมนุษย์พิซซ่าเว้ยปืนไปไหนแล้วโอเค แบทแมนต้องใช้ปืนเพราะแบทแมนเป็นมนุษย์ที่ไม่มีพลังพิเศษ พลังพิเศษของฉันน่ะ คือเงินยังไงล่ะ เอาละฮะ ในเวลาที่เราจะไปลองปืนใหม่ว่าแต่มี mutant ให้เราลองเปล่า ไม่มีทุกคน ที่นี่ไม่มี mutant มีแต่อาหารให้คุณกิน อาหารปริมาณมากมาย โอเค ในเมื่อไม่มี ไม่มีก็ไม่มีไม่มีก็ไปบ้านอื่นยากอะไร ที่25,000มีซอมบี้ให้ลองเป็นหมื่นๆตัวเลย พี่อยากฆ่าใครล่ะครับบอกเลยครับผมเดี๋ยวให้พี่ยิงให้หมดเลย มีน้องบอกอยากให้พี่ตั้งชื่อคาวบอย ซอมบี้ที่หมู่บ้าน25,000ได้เลยสมไก่สมกุ้งสมปลาสมหอยสมจี สมใจ สมจุ๋ย เอาสมอะไรอีกอยากใส่สมอะไรใส่ไปเลยทุกคนคือสม และเราคือสมกิจ <laughs> ว่าแต่ปืนก็ทำไม่ยากนะแต่ว่าบอสเลือดเยอะนิดนึง ตามสไตล์ แวะแวะแวะก่อนแวะเป็นการจอดรถที่แบบ สุดยอดไปเลยครับผมเจ้านาย เอาล่ะวันนี้ฉันจะไปถึงอยู่ใช่ไหม25,000น่าจะถึงอยู่แหละอีกนิดเดียวเอง ฮัลโหลไม่มีใครอ่ะงั้น test ยิง ยิงแล้วเก็บลองดูว่ากระสุนมันเติมไหม โอเคกระสุนเติม ตามสไตล์ปืนบอสนะกระสุนต้องเติมได้ ถ้าเติมไม่ได้ก็แย่ดี ต้องลองดูว่า damage มันขนาดไหนมันจะสามารถเอาไปใช้ปราบบอสตัวอื่นได้ไหม แต่ถ้ามันหาง่ายขนาดนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะขนาดรุนแรงปราบบอสตัวอื่นได้อะ เพราะอีตอนปืนไฟฟ้าที่ได้มาจากบอสไฟฟ้าฆ่าอย่างยากเลย ปืนยังแทบเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยอะ ปืนอาหารเนี่ย ประโยชน์ ก็ดีแหละแต่มันยิงกับบอสไม่ได้ไง แล้วซอมบี้มันหายไปไหนหมดในพวก mutant น่ะ ฮะโอ้โหความอีกแล้ว รถก็ขับยากๆคันนี้ ขายคืนได้ไหมรถคันไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่มี mutant จริงฮะ พวกมันหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย หรือว่าพวกมันจะกลัวเราที่เป็นผู้พิทักษ์ธรรม มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะว่าตอนนี้เราคือแบทแมนฮีโร่แห่งรัตติกาล ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ มีไหม mutant อะ มีไหม โอเคมีโดดออกเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขี้โกงอย่าพึ่งเข้ามาใกล้ อย่าพึ่งเข้ามาใกล้เพื่อนอยู่ฝั่งนั้นไปก่อน นายต้องห้ามขี้โกงกันดิ มา อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่เหรอมา นี่ เฮ้ยไหนอะ ไม่เห็นเป็นน้ำแข็งเลย ปึ๊บปึ๊บไหนอะ มันเลือดลดบ้างไหมเนี่ย3 นัด 4โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ต้องตายก่อนตายแล้วถึงจะเป็นน้ำแข็ง โอ้โห damage เท่าปืนธรรมดา เท่าปืนธรรมดาเลยทุกคนจริง damage เท่าปืนกลแต่ตายแล้วมันเท่กลายเป็นน้ำแข็ง จบข้อสงสัย ปืน ที่ทำให้กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็คือเป็นน้ำแข็งอย่างนี้เลย ไปไหนไม่ได้ลากไปขายไม่ได้เอ้ยแต่มันเท่นะ มันเท่ดีแต่ก็ ประโยชน์อยู่ตรงไหนก่อน อ่ะเราต้องลองลองแล้วลองให้สุดแปะได้ไหมโอเคแปะได้ลอง จุดแล้วแปะ ลาก่อนนะเจ้าตัวน้อยของพี่ ตูม เฮ้ย น้ำแข็งไม่แตกว่ะทุกคน เฮ้ยมันกลายเป็นก้อนฟอสซิล มันคือ ฟอสซิลของ mutant เอาล่ะดีมาก ดูเหมือนว่าเราจะได้ของเล่นใหม่กันอีกแล้วสินะ เราต้องฆ่ามันให้ตายก่อนมันถึงจะกลายเป็นน้ำแข็ง ยิงไปเรื่อยๆ ยิงเหมือนได้พวกปืนธรรมดาพวกนี้เลย damage ไม่ได้ว้าวแต่ตอนตายสนุกถือว่าเป็นปืนใหม่ที่เล่นเอาฮา อยู่ๆรถก็ bug อะไรไม่รู้ทุกคนเร่งไม่ออกดูดิ เนี่ยอยู่54 52 54เนี่ยลงมาถึง48แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เนี่ยเด้งมา58 59เห็นไหม ลงไปถึง48แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอยู่เงี้ย ไม่รู้บั๊กอะไร รถน่าจะยังไม่สมบูรณ์ดีนะคันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองสูตรสู้ในบ้านดู นะครับรถไปลงหลังบ้านกระโดดแล้วรีบวิ่งเข้าบ้านเลย เราต้องกัน mutant ตัวอื่นกัดเราด้วยนะ เพราะว่าพวก mutant คาวบอยนี่มัน ดูเดือดเลือดพล่านกันมากมันจะต้องวิ่งไล่เราอย่างรวดเร็วแน่นอน มาดูกันว่าแผนการของเราจะสำเร็จไหมทุกคน ปุ๊บ เราต้องลงหลังบ้านหลังนี้ วิ่งไปเร็วๆขับไปเร็วๆแล้วเตรียมโดดเตรียมโดดโดดเลยฮะ เฮ้ยเร็ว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 เข้าบ้านโอเคเฮ้ยพวกมันเข้าได้ดิวะไหนบอกว่าเข้าไม่ได้เฮ้ยน้องมันหลอกไอ้น้องหลอกพี่อีกแล้วไม่ และนั่นคือฉากการตายของคนที่เชื่อคนง่าย แล้วทำไม mutant หายไปยัง หายแล้ว โอ้โห เฮ้ย นี่ไงไข่ทองคำเกิดที่นี่จริงด้วย ดับเครื่องก่อน โอ้โห โอเค ไข่ทองคำเกิดที่นี่ มี AK เฮ้ย มีไข่ทองคำอย่างนี้ มันเอาเฮ้ย เก็บไม่ได้ เอาเก็บช็อกโกแลต Feastables ได้ แต่เก็บไข่ทองคำไม่ได้ แย่แล้ว มีของอื่นไหม อันนี้ต้องขุดไหมไม่ต้องขุดนะ คนละเกม ไอ้ที่ต้องขุดมันอีกเกมหนึ่งพี่ ประตูเครื่องยนต์ลอยทุกอันเลย ลุ้นพร้อมกันทุกคนว่าจะได้ของ rare ไหม rare ไหมไม่ V8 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 จับแล้วหายด้วยอันนี้ไง V8 V8 จมดินหมดเลยอ่ะทุกอันเลย สงสัยพายุอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอากลวย โอ้โหนึกว่าของดี อันนี้ลูกต้มชัวร์ลูกน้ำหนัก ใช่ ไม่มีของดีเลย ใช่ทุกคน และคุณกิตเขาก็ไม่เจอของดีอีกแล้วทุกคน ไม้ตียุงเหรอมั้งอันที่ดีที่สุดในชีวิตคุณกิตเขาแล้ว ที่เขาจะสามารถหาได้จากที่นี่นะ ดูท่าแล้วการเดินทางของคุณกิตไม่เคยพร้อมเลย ไม่เคยโชคดีเลย ไม่เป็นไร ผมไม่ชอบฮะระเบิดลูกนี้ มันไม่มี damage ฮะ มันมีแต่ระเบิดไปไหนก็ไม่รู้ฮะ โอเคฮะ คุณกิตเขาไม่มีโชคเลยฮะ มีแต่ bug ฮะที่รอคุณกิตเขาอยู่ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ part ถัดไป ไปแล้วฮะ สวัสดี ลาก่อน ลาก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วคุณกิตไข่ทองเจอแล้วเก็บไม่ได้จะไปเจอทำไมเดี๋ยวปืนไข่เอามาดิปืนไข่อะฮะ โอ้โห ของลงของแร่อะไรก็ไม่มีมันของโถเอ้ย